กราบสบายดีเนาะ สบายดีเช้าวันพุธเด้อทุกๆ ท่านเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วมื้อนี้ก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ดี แล้วก็เป็นเช้าที่สดใสเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีฝนตกลงมาเนาะ มื้อนี้ก็ตื่นเช้ามาก็อากาศก็สิแจ่มใสหน่อยหนึ่งเนาะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ดีแล้วเนาะ ที่ได้มาให้แนวทางเนาะ นิเคอิหุ้นเด้อเนาะ กะหลังจากที่ไปนาทุกมื้อเนาะ ที่ไปทุกมื้อคือบ่แม่นนาของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ กะยังบ่ทันได้ดำเทื่อเนาะ กะอีกประมาณอาทิตย์ปลายแล้วเนาะ ถึงจะได้ดำ เพราะว่าต้องไปแบบว่าไปเอาแฮงกับคนอื่นก่อนเนาะ แล้วก็ถึงเวลาตัวเองดำเขาก็ถึงค่อยมาดำนำเฮาเนาะ กะอันนี้ก็เขาเอิ้นว่าไปเฮาแฮง <laughs> ที่ไปทุกมื้อก็บ่แม่นว่าไปดำนาของเจ้าของเนาะ <laughs> คือไปเอาแฮงกับคนอื่นก่อนเนาะ เพราะว่าก้าของตัวเองก็ยังบ่ทันได้เป็นตาดำเทื่อเนาะ ก็ค่อยไปติดตามตอนที่หวานใจสิไปลงอันดำนาตัวเองเนาะ หวานใจก็ถึงสิได้ลงคลิปให้พี่น้องที่เนาะติดตามหวานใจเนาะ ก็สิได้ลงคลิปให้ได้ชมกันเนาะ ก็อย่าลืมเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อ มื้อนี้ก็ใผที่เป็นที่ติดตามช่องทางแนวทางของอาจารย์เนาะ มื้อนี้อาจารย์เพิ่นก็ได้ฝากตัวเลขนิเคอิหุ้นเนาะ มากับน้องหวานใจ ก็ยังบ่ทันได้เอาไปลงทางไลน์กลุ่มให้เนาะ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปของหวานใจก็จะได้ทั้งตัวเลขของอาจารย์แล้วก็ของน้องหวานใจไปเลยเด้อ มื้อนี้เด้อ ก็มาเบิ่งเนาะ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจ เดี๋ยวจะให้ตัวเลขของอาจารย์ก่อนเนาะ เพราะว่าให้เกียรติเพิ่นก่อน เพราะว่าเพิ่นสิฝากตัวเลขมากับน้องหวานใจเนาะ ก็สำหรับท่านใดที่ติดตามไลฟ์สดของอาจารย์ มื้อนี้ก็เพิ่นก็บ่ได้ไลฟ์สดเด้อเนาะ เพิ่นก็สิฝากตัวเลขมากับน้องหวานใจเนาะ ใผที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้ เดี๋ยวหวานใจสิให้ของอาจารย์ก่อนเนาะ นิเคอิหุ้นมื้อนี้อาจารย์ให้วิ่งรูด 9 เนาะ อาจารย์ธนากรเพิ่นให้วิ่งรูด 9 เนาะ ก็มี 90 91 92 94 95 96 แล้วก็ 98 เด้อ นิเคอิบวกหุ้นมื้อนี้อาจารย์ให้วิ่งรูด 9 เนาะ ก็มี 90 91 92 94 96 95 เนาะ 95 96 แล้วก็ 98 เด้อ ส่วนน้องหวานใจมื้อนี้เนาะ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 6 เนาะ หวานใจเฮ็ดได้ 6 เด้อ ก็มี 60 61 62 64 65 68 แล้วก็ 69 เด้อ นิเคอิบวกหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 6 เนาะ ก็มี 60 61 62 64 65 68 แล้วก็ 69 เด้อ กะมื้อนี้กะมีโอกาสดีๆ เนาะ มาให้แนวทางนิเคอิหุ้นเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อ ขอให้เฮงๆ ปังๆ เนาะ ได้ค่ากับข้าวกันทั้งวันเนาะ สามารถพิจารณาได้ทุกๆ หุ้นเนาะ เพราะว่าอันนี้คือเราได้มัดรวมมาให้แล้วเนาะ ก็สามารถเล่นได้ทั้งวันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ใครที่เข้ามาชมคลิปของหวานใจมื้อนี้ก็สิได้ทั้งตัวเลขของอาจารย์ แล้วก็ของน้องหวานใจไปพร้อมๆ กันเนาะ ใครที่บ่ได้ติดตาม ไลฟ์สดของอาจารย์เนาะ ก็ฝากแชร์เนาะ ฝากแชร์ให้ท่านที่บ่ได้มาติดตามน้องหวานใจเนาะ ก็ฝากแชร์ให้แหน่เด้อเนาะ ก็เพื่อบางท่านก็อาจสิบ่ได้ติดตามช่องน้องหวานใจเนาะ ก็สิติดตามแต่อาจารย์เนาะ ติดตามแบบว่าไลฟ์สดของอาจารย์เนาะ ก็ฝากแชร์ให้แหน่เด้อเนาะ ก็นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจกะให้วิ่งรูด 6 เนาะ แต่อาจารย์เพิ่นให้วิ่งรูด 9 กะไผที่มีทุนน้อยหนึ่งกะสามารถวิ่งรูดได้เนาะ ทั้ง 6 ทั้ง 9 เนาะ ท่านใดที่มักแนวทางของไผกะเนาะ ลองไปพิจารณาได้เนาะ กะสุดท้ายนี้กะขออวยพรให้ทุกทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเฮงๆ ปังๆ เด้อ ได้รับโชคลาภกันตั้งแต่รอบเช้าๆ เนาะ มื้อนี้กะสิมีทั้งฮานอยหวยลาวเนาะ มีสามรอบ แต่อาจารย์กะบ่ว่าเพิ่นสิสะดวกไลฟ์สดหรือบ่เนาะ เดี๋ยวหวานใจกะอาจสิแจ้งไปทางไลน์กลุ่มอีกรอบหนึ่งเนาะ กะไผที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เข้ามาให้กำลังใจหวานใจเด้อเนาะ กะขอขอบใจ